สวัสดีครับผมวันนี้หัวซ้ำทีวีกับเกม Home Sweet Home Survive ครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาดูตัวละครสาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่ายูรินะครับตัวเธอนั้นเนี่ยมีกล้องในการถ่ายผีทำให้ stun ได้ประมาณ5วินาทีนะครับเดี๋ยวเรารับชมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ skill ของยูริเนี่ยจะมี skill ในการถ่ายรูปผีนะครับโดยการถ่ายรูปผีนั้นเนี่ยถ้าเราเอากล้องไปหันหน้าใส่ศัตรูนะครับเราจะทำให้ศัตรูนั้นเนี่ยมองไม่เห็นเราประมาณ5วินาทีด้วยกันมันจะเป็นแบบภาพมัวๆขาวๆเลยนะถ้าเป็นฝั่งตรงข้ามที่เราเจอนะครับโอเคเราจะไปลุยกันนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรา ต้องให้ชาร์จ พลังกล้องก่อนนะประมาณ5วินาทีนะแต่ว่าถ้าถือของคงจะไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราได้ ต้องหาธูปก่อนครับตอนนี้ยังไม่มีธูปนะฮะแต่เราเจอพิธีหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเลยล่ะ ฮะ อยู่ไหนเนี่ย นี่เราเจอใครวะเนี่ยนี่เราเจอเบลหรือเปล่า เราเจอเบลหรือว่าเราเจอ นักโทษหรือว่าเจอผี โอเคผมเจอพิธีอย่างหนึ่งละอยู่นี้ เดี๋ยวเราจะหาธูปครับหาธูปหาธูปหาธูป หาธูปหาธูปหาธูป เดินดูเดินดูเจอแล้ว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  นี่เสียงพังประตูข้างๆนะครับต้องระวังให้ดีเนี่ย ต้องระวังให้ดีนะครับตรงนี้ โอเค ไปแล้วครับมาปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บ ไปครับ เปิดสวิตช์ครับได้ธูปมา1อันนะฮะโอเคเราได้ธูปมาเดี๋ยวเราทำพิธีเลย นี่อยู่ข้างๆนี่เองผมจำได้ไป ปักธูป อย่าเจอเลยนะ อย่าทำอะไรยูริเลยโอ้ยูริสวดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย มีการทักเกิดขึ้นนะครับถ้าเราเจอผีหรือเราเจอศัตรูเนี่ยนะให้กด F นะครับเพื่อช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ทำพิธีเรียบร้อยครับหาตะปูนะฮะหาตะปูนะครับวานอน โอเคเดี๋ยวเราได้ยันมาก่อนครับคือยันมันจะดีมาก เดี๋ยวเราดูลาดราวก่อนเพราะว่า เมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงขึ้นมานะครับว่า เรามาแถวนี้ เราก็กลัวผีเหมือนกันนะครับว่าผีจะโผล่มาหรือเปล่าแต่ดูท่าทางยังไม่โผล่มานะเราไปกันต่อนะครับ ตาม จังหวะนี้เพื่อนกำลังโดนไล่ล่าอยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผู้ล่ายังไม่มาล่าเรานะครับ เราก็ไปหาพิธีเพิ่มนะ เฮ้ยใครเดินมาใครเดินมาใครเดินมา ได้ยินเสียงอะ ได้ธูปอีกแล้วโอเคลงไปข้างล่างครับมันต้องมีพิธีข้างล่างเสียอันหนึ่ง ใช่ไหมมันต้องมีพิธีอันหนึ่งใช่ไหม โอ้โหธูปอีกอันหนึ่งเสร็จแล้วนะครับไวมากเลยทีเดียวนะ อุ๊ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง เดี๋ยวเราจะไปอุ๊ยเจน โอเค โอ้มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นอยู่ข้างๆอยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มากผมได้ยินเสียงเบลละ เอ๊ะเมื่อกี้เราทิ้งธูปไปไหนนะ ตอนนี้ทูบไปไหนนะ เจนนี่ยันปิดให้ครับเจนไม่ต้องเข้ามา โอเค ยังไม่เจอเรามั้งตอนนี้โอเค เฮ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหหนีกระเจิงกันหนีกระเจิง หนีกระเจิงจ้าตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ้นี้ไว้นะฮะทิ้งเข็มฉีดยาให้กับเพื่อนนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนอะ ไม่อยู่แถวนี้มั้งไม่เจอแล้วมั้ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนเมายาก่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเบลก็เจอโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวไปครับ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  โอ้ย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 โอ้โหหนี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 แฟดไปแฟดถ่ายไปหนึ่งช็อตครับ โอ้โห น้องยูริหนีครับ ยูริต้องหนีแล้วต้องนี้ น้องยูริต้องหนีแล้วปิดประตูใส่หน้า แล้วก็เดี๋ยวไปสวดวิธีต่อครับ สวดวิธีครับ ไปครับ อุ้ยมันได้ยินเสียงแล้ว จังหวะนี้ผีจะได้ยินเสียงเรานะว่าเรามาสวดตรงนี้เราต้องไปแอบก่อนครับ แย่แล้ว หวังว่าจะไม่เจอนะหวังว่าจะไม่เจอ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรามา ทำพิธีนี้แทนครับ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ โอเคเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า เพื่อนเรากำลังโดนไล่ล่าอยู่เรากำลังหาที่เรากำลังโดนไล่ล่าโอ้โหโอ้โหแฟดไปหนึ่งทีแล้วก็วิ่ง วิ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง หลบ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 ก้อนเปิดยันปิดยันโอ้ยโอ้ย น้องอยู่ดีตอนนี้บาดเจ็บสาหัส บาดเจ็บมาก บาดเจ็บสุดๆเลยตอนนี้นะฮะ เฮ้ยมันตามมาแล้ว โอ้เดี๋ยวเราฮิวก่อน กินยาบึ๊บ โอเคทำพิธีอยู่พอนะครับ เดี๋ยวเราจะเอายันไปด้วยนะยันไป สายสิญจน์สายสิญจน์สายสิญจน์ลงมาข้างล่างปึ๊บ อุ้ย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  เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นแล้วปะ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  โอ้ไม่เห็นเห็นเห็นปะเห็นปะไม่เห็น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  ไม่เห็นอยู่ไม่เห็นอยู่อย่าเห็นเราเลย อย่าเห็นเราเลยเสร็จเป็นพิธีหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยว เราใส่สายสิญจน์ไปตรงนี้แล้วก็เผื่อดักถ้าเขาหนีมาผมจะได้โดนเขาจะได้โดนสตัน2ทีนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิดนี้ก่อน ดักทางแก้ทางเขาก่อนนะขอให้เจอดาบเจออะไรสักหน่อยนะจะได้ เอาไว้จัดการได้นะครับ ให้สตันได้โอ้มีสายสิญจน์อีกอันนึงอะโอเคเดี๋ยวเราดักประตูนี้นะครับถ้าเขาโผล่มาตรงเนี้ยใช่ปะ ถ้าเขาสวดอยู่เนี่ยเขาต้องโดนตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็วิ่งไปอีกห้องนึงได้เลย นี่คือแผนเรานะแผนเราตามสูตร แต่ถามว่าจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ยผีไปไหนฮะ เบลหายครับเบลหาย ไปครับ คอมโบต่อเนื่องนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย ใครมาใครมาโอ้ วงจะแตกไหม ยังวงไม่แตกครับตอนนี้ มาครับเจมาช่วยเติมฮะ เจมาช่วยเติมพลังครับ ไปครับ ปึ๊บ โอเคไปครับ เอายังไม่เสร็จฮะ เพื่อนต้องช่วยหน่อยเพื่อนโอ้เพื่อนไม่ช่วยเลยครับผมลุยเองครับ ไปเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้า เร็วเข้าปักไปเลยโอ้โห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 นี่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 ไงตามแผนเลยตามแผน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  ตามแผน ปิดเราไม่วิ่งหนีไปแล้วเราวิ่งหนีไปแล้วเราไม่ได้เข้าไม่ได้หลบในตู้นี้นะ ไปเลยเจ <laughs> เรียบร้อยเนี่ยสุดๆ เขาคงไม่ได้คิดว่าเราจะแอบอยู่นี่นะครับผมปิดประตูกัน โอเคพอเราแอบปุ๊บนี่ฮะแล้วเราก็เดี๋ยวหายาก่อนนะถ้ามียาเราก็จะดีมากอุ้ย เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ อ๋อเขายืนนิ่งอยู่เลยเขายืนนิ่งอยู่จังหวะนี้ก็ โอมเรื่องในเคียวครับ ไปครับไปครับ ไปครับ อุ้ย โอ้โหตายแน่ผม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  หลบผมปิดประตูผมล็อกประตูเรียบร้อยฮะแล้วผมลงไปตู้ลงไปตู้ เฮ้ย โอ้ย น้องยูรีรอแบบโอ้ยทรมานมาก เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ไม่ทันครับแค่แล้วแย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 ่แล้วมุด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  มุดให้รู้ว่าเราอยู่นี่ <laughs> มุดให้รู้ว่าเราอยู่นี่ เราก็ แอบครับแอบแอบแอบนั่นไง โอ้ผมว่าแล้วมันเจ็บมันกำลังล่าผมแล้ว อยู่นี่สู้ๆยื้อไว้ เอาเจนมาไงอะเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้ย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  มุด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 ป่วน มุดป่วนเจนโดนเจนโดนเจนกำลังโดนอยู่ โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วไปยังไปยังไปแล้ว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  โอเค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 อยู่ เดี๋ยวเราเติม เปิดตู้ครับเปิดตู้ โอเคได้หมัดมาครับหมัด ลูกประคำลูกประคำ เข้ามาเลย แต่ตัวนี้สู้ไม่ได้ฮะ ได้เวลาลุมฮะลุมผีฮะจังหวะนี้ มา เมื่อกี้ใครจะหือจะอือ เข้ามา แต่เหมือนเบลจะตายแล้วนะครับเหลือแค่นิดเดียวนะ โอ้ใช้น้ำมนต์นะในการสาดใส่เขามันน่าจะโดน damage อยู่เหมือนกัน เราต้องถามว่าผีอยู่ไหนอะ ประตูนี้วอนเปิดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วอนเนี่ย เราจะเข้าไปที่วอนครับ แต่ก็อยากฆ่าผีนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงสาดน้ำมนต์ สาดน้ำมนต์โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแย่แล้ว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 เปิดแฟลชเปิดแฟลช โอ้โห เดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูนี่วอนได้ไหมทันไหม ทันไหมไม่ทันครับไม่ทันไม่ทันครับไม่ทันไม่ทันครับผมจะไปศพก่อนนะประตูใส่หน้า แต่ว่าเบลจะตายแล้วนะเบลตายแล้วเบลตายปะหรือจบละ มีคนออกประตูอ๋อเบลเรียบร้อยไปนะครับแหม ถือว่าเป็น ตาที่สนุกนะเพราะว่าทีมงานเราช่วยได้ดีมากนะครับ โอเคเลยนะครับผมไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดติดตามคลิปวิดีโอนี้ไปด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครยังไม่ดูตัวละครผีพายสามารถย้อนไปดูคลิปวิดีโอก่อนอันนี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ